สวัสดีครับ วันนี้ก็มาไลฟ์นะครับ ก็เป็นเรื่องของเรื่องเสียงนะครับ วันนี้ก็ เป็น อยากจะมาคุยเรื่องเสียงน่าจะเป็นตอนสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ที่เราจะ มาเข้าใจเรื่องเสียงกัน ในการ เล่นกอล์ฟหรือว่าการสวิงกอล์ฟนะครับ เสียงนั้นถูกออกแบบเป็น ในแนวคิดของผมนะครับ ถูกออกแบบออกเป็น2อย่างคือเสียงภายในกับเสียงภายนอกนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เสียง 2 3 4 นะครับหมายถึงเสียงตอนที่ 2 เสียงตอนที่ 3 เสียงตอนที่ 4 ได้อธิบายภาพรวมของเสียงจากเกิดจากการจากภายนอกนะครับ ส่วนมาครั้งนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเสียงที่เกิดจาก ภายใน นะครับ ก็ ฝากแชร์นะครับ ใครเข้ามาก็ลองฝากแชร์ด้วย แล้วก็เผื่อตอนสุดท้ายนะครับ ตอนท้ายๆเนี่ยพอผม นำเสนอเรื่องของ หัวข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการถามตอบนะครับ แล้วก็มาคุยกันนะครับ ว่าเผื่อใครจะ มีคำถาม มีปัญหาในการสวิงกอล์ฟเรื่องไหนตรงไหนบ้างนะครับ ที่ผมพอที่จะช่วยได้นะครับ ก็สามารถที่จะมาสอบถามได้ตอนสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ ในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ได้มาพูดถึงการเล่นข้างกรีนนะครับ เดี๋ยวอาจจะลองทบทวนนิดนึงเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เปิดคลิปให้ได้ฟังได้ดูกันไปแล้วในบางส่วนนะครับแล้วก็ลองมาทวนนิดนึงนะครับ เสียงนะครับที่เกิดจากการชิปข้างกรีน นะครับ การฝึกการสร้างเสียงที่ไพเราะในการ Impact นะครับ ก็ควรจะ เป็นในลักษณะที่ นุ่มนวลสบายๆนะครับให้ร่างกายรีแลกซ์ พอคานหรือว่าตัวในร่างกายของเรารีแลกซ์ดีแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราส่งแรงหรือออกแรงไปยัง ลูกกอล์ฟได้อย่างนุ่มนวล แล้วก็ พอเราทำได้นะครับเราจะเข้าใจในการเคลื่อนไหวของร่างกายของเราเองนะครับเพื่อที่จะได้นำมาปรับใช้แล้วก็มา เขาเรียกอะไรมาฝึกต่อว่าเอ้ยร่างกายที่เราฝึกกันเนี่ยหรือว่าการสวิงที่เราสวิงกันไปเนี่ยมันจะออกแรงมากน้อยได้ขนาดไหน แล้วเราออกแรงมากน้อยได้อย่างไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของเสียงนะครับตอนที่5นะครับเสียงคราวนี้นะครับมันจะเป็นเสียงที่เกิดจากภายใน ของเรานะครับผมจะแบ่ง ออกเป็นง่ายๆตามนี้นะครับคือเป็นเกิดจากเสียงที่ควบคุมไม่ได้ กับเสียงที่ ควบคุมได้ แบ่งออกเป็น2อย่างนะฮะแบ่งเป็น2ฝั่งด้วยกันนะครับ2อันนี้คืออะไรนะครับเอาสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก่อนนะครับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับผมก็เลยแบ่งออกมาเป็น2กลุ่มเหมือนกันนะครับตรงนี้สามารถเอาไป apply กับหรือสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับนักกอล์ฟทุกระดับฝีมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับเยาวชน ระดับนักกอล์ฟสมัครเล่นระดับมืออาชีพนะครับก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับคือเป็นสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆข้างร่างกายข้างตัวเรานะครับในการเล่นกอล์ฟนะครับ อันดับแรกเลยคนรอบข้างนะครับคนรอบข้างในที่นี้ในของผมนี่หมายความว่าอะไรนะครับก็สำหรับถ้าเยาวชนไปแข่งกอล์ฟเนี่ยคนที่อยู่รอบข้างของนักกอล์ฟเนี่ยก็คือเป็นใครครับที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือเป็นผู้ปกครองผู้ชมคนดูนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ คือผมมองว่าเป็นคนรอบข้างหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่อยู่ในก๊วนเรานะครับเป็นคนบุคคลภายนอกที่อยู่ off the rough ก็คืออยู่ด้านนอกเส้น ที่เราเล่นนะครับส่วนถ้าเราเป็นการเล่นกอล์ฟทั่วไปในประจำสัปดาห์นะครับคนรอบข้างตรงนี้นะครับอาจจะไม่มีผลมากนะครับแต่บางทีก็อาจจะมีผลนะครับ กลุ่มต่อมาก็จะเป็นคนในก๊วนนะครับหรือว่า player นะครับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้2อย่างเนี่ยคนรอบข้างกับคนในก๊วนนะครับ บางทีไม่รู้มันจะกวนขนาดไหนใช่ไหมคนในก๊วนแต่ละคนกวนยังไงกวนไม่เหมือนกันเมาส์เวทเป็นยังไงเมาส์เวทก็ไม่เหมือนกัน นะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับมันควบคุมไม่ได้ แล้วเราจะไปควบคุมมันยังไง น่าสนใจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับนักกอล์ฟที่แข่งขันนะครับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คนรอบข้างผู้ชม ผู้ปกครอง อะไรก็ตามนะครับคนในก๊วนนะครับคนในก๊วนนิสัยดีคุยด้วยก็โอเค มันก็เฮฮาปาร์ตี้ไปนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมยังสงสัยอยู่ว่าทุกวันนี้นะครับคำเหล่านี้นะครับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เราเคยได้ยินมานะครับเช่นประโยคดังต่อไปนี้นะครับ ตีบีบ ตีบีบ ตีกอล์ฟบีบบีบยังไง มันบีบยังไง คืออะไรบีบ ถ้าคนคิดบวกนะครับบีบคืออะไรบีบก็บีบไปไม่รู้แต่ว่ามันอาจจะเกิดมาจากการพากย์กอล์ฟนะครับหมายถึงว่าการบอกให้คนดูหรือว่าคนที่มาชมกอล์ฟนะให้มีความรู้สึกว่าสนุก น่าติดตามเกมกอล์ฟโอ้ยคนนี้ตีบีบเข้าไป2ฟุตอีกคนนึงจะขึ้นกรีนยังไงให้มัน ดูรู้สึกว่ามันเฉือนกันแล้วตัดกันให้มันน่าอย่างน่าสนุกนะครับแต่ผมมองว่า สิ่งที่เราเห็นนะครับว่าตีบีบ ถ้าเราเห็นว่าตีบีบถ้าเรารู้สึกว่ามันตีบีบมันก็บีบ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ตี มันก็ไม่มีในการตีบีบอะไรทั้งนั้นนะครับมันก็เป็นคำที่พูดต่อๆกันมาเป็นสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันออกมาจากภายนอกไงเราคุมไม่ได้เพราะว่าสิ่งคำพวกนี้มันเกิดก่อนที่เราจะเล่นกอล์ฟอีกนะครับคำต่อมา หลุมเล็กลง นะครับหลุมเล็กลง เอ๊ะทำไมหลุมเล็กลงคนนั้นพัดเสร็จปุ๊บเราจะพัดต่อหลุมเล็กลงทันที ทำไงดีล่ะเพราะถ้าหลุมเล็กลงแล้ว คนพากย์หรือว่าสิ่งที่เราพูดกันมาหมายถึงว่าลงแล้วนะ พาแล้วนะเว้ย เบอร์ดี้แล้ว เป็นไงล่ะพัดไกลเบอร์ดี้ลงก่อนคนพัดเบอร์ดี้ใกล้ๆหลุมเล็กลง ถ้าคนคิดได้ก็จะมีความรู้สึกว่า ก็เล็กก็เล็กไปก็ยินดีกับการที่คุณได้เบอร์ดี้ไปยกเยี่ยมยอดมากยอดมากโอเคเก่งมากคุณทำเบอร์ดี้ได้คุณพัตต์เดียวได้แม่สุดยอดนี่คนคิดบวกถ้าคนคิดลบนะครับก็บอกว่าโอ้ เสร็จละตายละฉัน หรือว่าข้าพระเจ้านี่ ไม่รอดแน่เลยอะไรทำนองนี้นึกออกไหมฮะอันนี้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันเกิดมาทำให้อะไรให้เสียงในใจของเรามันเกิดแปรปรวนใช่ไหมครับสิ่งต่อมาก็คือการใส่ยาหรือการวางยาคำพูดการใส่ยาการวางยากันนั่นแหละงงไหมฮะ <laughs> นะครับสิ่งหนึ่งนะครับอย่างที่ผม ประโยคง่ายๆนะครับสมมุติว่าโอ๊ยอาทิตย์ที่แล้วกำลังทีออฟอยู่เพื่อนในกวนพูดมาว่าโอ๊ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาเล่นเนี่ย ซ้อมไปตีตกน้ำซ้ายตลอดเลยว่ะ นึกออกไหมฮะ นี่เป็นประโยคของอะไรครับ แล้วเป็นนักกอล์ฟก็จะรู้ว่าประโยคพวกนี้เป็นการพูดกันในกวน แต่ผมเชื่อไหมครับประโยคนี้ผมได้ยินจากโปรระดับประเทศพูดกัน บนกวนซ้อมนะครับ หรือว่าบนกวนออกกันจริงด้วยนะฮะมันก็น่าแปลกใจนะว่าประโยคพวกนี้มันสามารถเกิดได้ทุกที่นะครับอีกอันนึงก็คือหลุม อีกคำหนึ่งนะครับ โอ้หลุมนี้วันก่อนตีเกือบตกน้ำว่ะ แม่วันนี้น่าจะต้องไม่ตกแหละอะไรอย่างเงี้ยพูดก่อนที่คนอื่นจะตีหรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับพวกนี้มันสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เพราะคนรอบข้างหรือว่าคนในกวนเป็นคนพูดหรือว่าเป็นคนอธิบายให้เราฟังหรือเป็นคนใส่สารใส่สื่อให้เราฟังนะฮะอันต่อมาก็คือ โอ้โห มองไปที่ทรายแล้วมันมีใบหญ้าอะไรตกอยู่ มันเป็นคำที่ดูแล้วไม่น่ามีอะไรน่าสนใจนะครับมันก็ดูแบบ เฉยๆชาๆดูมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแต่พอพูดสิ่งเหล่านี้เข้ามา ในโสตประสาทเราแล้วเนี่ย เราจะเป็นประสาทไหมฮะ <laughs> นะครับก็ในส่วนนั้นก็ดูแล้วมันก็ ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับพอใส่หูเข้ามากรอกหูเข้ามาเป็นไงครับ เป็นไงครับ มันเอาอยู่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญต่อมานะครับอีกคำหนึ่ง ก็อาจจะเป็นว่าโอ้โหวันนี้ลมแรงวันก่อนตีไม่ตกน้ำแต่วันนี้ ไม่มั่นใจเลยการพูดในกวนเลยมันจะมีคำบีบที่รุนแรงกว่านี้และมาก ขึ้นตามลำดับตามความสนิทกันในกวนนะครับ ก็แล้วแต่กันไปนะครับคราวนี้พอมาพูดถึงสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะฮะผ่านไปแล้วคนรอบข้างคนในกวนนะครับต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ ควบคุมได้ นะครับ สิ่งที่ควบคุมได้คืออะไรครับสิ่งแรกคืออารมณ์ นะครับ สิ่งต่อมา ก็คือการเต้นของหัวใจนะครับเชื่อไหมครับว่า2อย่างนี้เราควบคุมได้แต่เราไม่เคยถูกฝึกหรือว่าเราไม่เคยมีการฝึกกันในการเล่นกอล์ฟนะครับเรื่องอารมณ์เรื่อง mental เนี่ยเรื่องของการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะครับในการเล่นอารมณ์เสียอารมณ์ดีอารมณ์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเอาโซนอย่างที่เขาว่านะครับพวกนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ด้วยการฝึกนะครับ วันหนึ่งถ้าสมมุติเราไปออกรอบแล้วนะครับวันนั้นเราตีไม่ดีเลยนะครับตีไม่ดีเลย เราฝึกเลยครับวันนั้นอย่าไปสนใจสกอร์เรื่อง อะไรต่างๆนานาถ้ารู้ว่าจะต้องเล่นแล้วต้องเสียมากๆแล้วก็ขอเลิกเล่นแล้วก็เล่นของเราไปแล้วเราฝึกอารมณ์ให้อยู่กับการ ตีเสียๆวันนั้นให้ได้แบบ มากๆอยู่กับมันเล่นกับมันฝึกกับมันนะครับไม่ต้องสนใจสกอร์แต่เอาอารมณ์ให้เราอยู่นิ่งๆสบายๆนะครับเพราะหลายๆคนนะครับที่ไปออกรอบบางทีก็ไม่ได้ฝึกตรงนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าวันนั้นผมตีไม่ดีผมจะฝึกเรื่องนี้เลยนะครับผมว่าจะ keep ตัวเองให้อยู่ใน moment หรือว่า keep ตัวเองให้อยู่ในลักษณะของความรู้สึกที่สบายๆนิ่งๆช่างมันตีไปก็คงไม่พังไปคนนี้แหละก็ตีไปเรื่อยๆอะไรทำนองนี้นะครับมันก็จะต้องมีการถูกฝึกนะครับส่วนเรื่องต่อมานะครับเรื่องที่สำคัญนะเรื่องของ การเต้นของหัวใจนะครับ เรื่องหนึ่งนะครับที่เรา เหมือนนักวิ่งนะครับ เหมือนนักวิ่งเนี่ยเขาจะพยายามวิ่งตามโซนถูกไหมครับส่วนนักกอล์ฟเนี่ยครับลองมาตีกอล์ฟตามโซนดู ทำไมต้องตีกอล์ฟตามโซนโซนนี่หมายถึงว่าไม่ได้ต้องเอานาฬิกามาจับเลยขนาดนั้นนะครับเราลองสังเกตการเต้นของหัวใจเรานะครับทุกขณะที่เราจะตี tee shot ขึ้นกรีนหรือพัตต์บนกรีนบางทีเราจะได้ยินเสียงตุบตับตุบตับเสียงแรงๆเรา ลองจับดูก็ได้ครับ ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแรงๆดังๆเนี่ยแล้วละมาละมาละแน่ๆเลย มีความตื่นเต้นอะไรทั้งหมดมาแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พอเราฝึกกับมันนะครับ หมายถึงว่าพอเรารู้จังหวะเต้นของหัวใจเราดีแล้ว เราตื่นเต้น เราหัวใจเต้นเร็วเต้นแรงเนี่ย เราก็ต้องมีการลีลาหรือว่าการลดหย่อนผ่อนคลายเดินเข้าเดินออก routine สวิงลมเบาสบายนะครับ พวกนี้มันก็จะช่วยนะครับ แล้วก็ฝึกให้ทั้งเรื่องอารมณ์ แล้วก็เรื่องของการเต้นของหัวใจเนี่ยอยู่ในที่เราควบคุมได้นะครับ อยู่ในสิ่งที่เราสามารถที่จะ บริหารจัดการมันได้ เพราะทุกคนไม่เคยฝึกครับ ทุกคนไม่เคยคิดที่จะฝึก แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเอ้ยมันทำได้นะ มันเหมาะสำหรับนักกอล์ฟมืออาชีพเท่านั้นนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ มันอยู่กับเรา เกมกอล์ฟและทุกระดับอาชีพ เล่นสนุกเป็นเสาร์อาทิตย์ weekend golfer หรือระดับโลกนะครับ อารมณ์การเต้นของหัวใจเนี่ยฝึกได้หมด มีค่าเท่ากัน เพราะว่ามันอยู่ที่ความสนุก ผลงานและสกอร์คือสิ่งที่เรามีความสุขกับมันใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเราจะต้องมาลองฝึกเรื่องพวกนี้อย่างเช่นนะครับ ผมแนะนำเลย การเต้นของหัวใจในลักษณะของ pre-shot routine นะครับ ผมไม่แนะนำ ในการที่จะ pre-shot สวิงลม 1 2 แล้วตีเลยนะครับ ถ้าใครมี heart rate นะครับที่ข้อมือหรือว่าที่แถบหน้าอกนะครับ ลองเอามาลองใช้ดูนะครับ ลองสวิงลมสวิงลม 2 ทีแล้วตีเลยนะครับ heart rate นะครับพอเราสวิงลม 1 ที 2 ทีแค่สวิงลมนะครับ heart rate เราเพิ่ม นะครับ1 2 heart rate เพิ่มสมมุติ100จาก100นะครับสวิงลม 1 ที 2 ทีพอไปปุ๊บมันจะขึ้นไป 110 กว่า 10หน่อยๆแล้วเราตีเลยปุ๊บมันก็จะเป็น 120 130 ขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ แต่คราวนี้นะครับเราลองมาสวิงลม 2 ทีหลังลูกนะครับ100แล้วขึ้นไป 110 กว่า แล้วเราก็ถอยมาอยู่หลังลูก สวิงหลังลมหลังลูกนะครับ ยืนหลังลูก แล้วก็ผ่อนคลายหายใจเข้า 1 ที heart rate recovery ลงครับ เพราะเราสวิงลมเนี่ยเราใช้แรงใช่ไหมครับ heart rate มันต้องเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปปะทะบอลหรือว่าก่อนเดินเข้าไปเราก็มา relax ทีนึงแล้วก็เดินเข้าไปอย่างช้าๆแบบสุขุม เยือกเย็นนะครับ แล้วก็สวิงออกไป heart rate ก็จะกลับขึ้นมาจะไม่ขึ้นไป 130 ครับ จะอยู่ประมาณ 120 นิดๆนะครับ จะไม่กระโดดไปถึงโซน 3 เลยทีเดียว เพราะเรากระโดดไปโซน 3ปุ๊บเป็นยังไงฮะ ถ้า heart rate มันอยู่เยอะๆ นานๆ ทีๆเป็นไงเราเหนื่อยเร็ว อารมณ์เสีย heart rate เต้นเร็ว อะไรที่ไม่ดีนะ heart rate มันจะขึ้นหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้นะครับที่ผมพูดถึงไปทั้งหมดเนี่ยครับ ควบคุมได้ ควบคุมไม่ได้ ควบคุมได้ มันจะมีผลต่อเนื่องมาจากด้วยกันนะครับ คนรอบข้าง คนในกวนนะครับ สองกลุ่มนี้นะครับเกิดอะไรครับตีบีบหลุมเล็กลง แม่อาทิตย์ที่แล้ว ตีตกน้ำซ้ายตลอดเลยเป็นไงครับ คนสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันจะมากระทบสิ่งที่ควบคุมได้คือเรื่องอารมณ์ แล้วก็ หัวใจการเต้นของหัวใจนึกออกไหมฮะพอถึงจังหวะแล้วเนี่ยทำไมคนเราถึงจะต้องเขาเรียกอะไร จะต้องฝึกเรื่องพวกนี้พอคนมาพูดมากๆเมาส์เวทใส่เราอารมณ์เสียแล้วเราก็ ควบคุมตัวเองไม่ได้ นึกออกไหมฮะพอควบคุมตัวเองไม่ได้มันก็จะทำให้ heart rate ของเรา beat up หรือว่าถี่ขึ้นเพราะมันอารมณ์เสีย พออารมณ์เสียเนี่ยร่างกายเราก็จะแบบ หลั่งสารไม่ให้อารมณ์มันเสียให้ลดความเครียดของร่างกายลงนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับเราฝึกให้มันดีๆเนี่ย สิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับ มันจะกลับกลายมาเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ด้วยการฝึก นะครับ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้พวกนี้นะครับยังไงนะครับผมว่ามันก็ รับรู้มันเรียนรู้กับมันแล้วก็เอามาปรับใช้นะครับเอามาปรับใช้กับสิ่งที่เป็นยังไงครับ ควบคุมได้นะฮะถ้าเราควบคุมได้ดีเนี่ย อะไรที่อยู่ภายนอกเนี่ย มันก็จะควบคุมได้ ภายในร่างกายหรือว่า อารมณ์นะครับการเต้นของหัวใจสมอง มีความปลอดโปร่งไหมนะครับฝึกได้นะครับ เราได้ยินมาแล้วโอ้โห น้ำซ้ายตกแน่นอนตกแน่นอนน้ำซ้ายโอ้ tee off ไม่โดนแน่นอน นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้นะต้องถูกฝึกนะครับฝึกอยู่กับมันรับรู้อารมณ์ให้มันควบคุมได้แล้ว heart rate เราจะไม่ up หรือว่าจะไม่เสียถ้าตอนไหนที่เราตื่นเต้นนะครับ heart rate ขึ้นแน่นอน ตอนไหนที่เราเครียด heart rate ขึ้นแน่นอนนะครับ ตอนไหนที่เราตีหลังลูกและอารมณ์กระเฟือดกระฟัดกระเฟียด heart rate ขึ้นแน่นอนสิ่งพวกนี้นะครับมันจะทำให้แรงในการเล่นกอล์ฟค่อยๆถดลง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  นะครับมันก็เลยทำให้การออกแรงไม่ครบ18หลุมอย่าง smooth นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้นะครับผมก็จะมองว่าถ้าเราควบคุมมันได้ถ้าเราควบคุมมันได้นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะฮะเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟทุกคนอยากจะมีนะครับไม่ว่าระดับไหน ระดับโลกระดับอะไรก็ตามนะครับถ้าเราทำได้นะครับมันจะทำให้เราสบายในการเล่นกอล์ฟนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ ไอเดียหรือว่าให้แนวทางไปนะครับก็คือ เรื่องของร่างกายของเรานะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันมีผลต่อการเต้นของหัวใจหมดเลยนะครับ ทุกอย่างนะมันอยู่ที่การเต้นของหัวใจหมดเลยสำคัญมากนะครับ การเต้นของหัวใจนะครับการเต้นของหัวใจเนี่ยมันเกิดจากผลการทำงานภายในร่างกายทั้งหมดนะครับ มีอารมณ์เครียด ใช้กล้ามเนื้อผิดส่วนกล้ามเนื้อเจ็บอะไรพวกนี้นะครับ ร่างกายหัวใจจะต้อง สูบเลือดแล้วก็ส่งสารอาหารไป บำรุงซ่อมแซมแล้วก็ ให้การเคลื่อนไหวหรือว่าส่งสารอาหารไปให้มันเกิดสิ่งที่ตอบรับจากการที่เราต้องการจะทำอะไรสักอย่างนะครับถ้าเราทำไปในทางแนวเครียดนะครับการส่งไปเนี่ยมันก็ต้องส่งเยอะแล้วก็ส่งแนวถ้ามันติดลบมันก็ต้องส่งสิ่งที่ไปล้างให้มันติดลบให้มันกลับมาบวกนะนึกออกไหมครับแต่ถ้ามันไม่ติดลบเนี่ยมันก็ส่งแค่อาหารลงไปแค่เฉยๆมันจะไม่ส่งสารอะไรที่จะทำให้ติดลบแล้วกลับมาเป็นบวกนึกออกไหมฮะพวกนี้นะครับผมก็มองว่าสิ่งที่สำคัญก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าภาวะทำรงดุลหรือว่า homeostasis นะครับสิ่งนี้นะครับถ้าเกิดเราอยู่กับมันได้นะครับหมายถึงว่าเราสามารถที่จะปรับตัวในการเล่นแบบสบายสวิงสบายไม่แข็งเกร็ง smooth ขึ้นสบายลงสบายนะครับฝึกตั้งแต่เด็กๆฝึกตั้งแต่เล็กๆนะครับหรือว่าเป็นถ้าเป็นระดับ โตๆแล้วก็ฝึกให้สวิงมันสบายๆไม่เกิดอาการบาดเจ็บไม่เกิดการไม่สมดุลของกล้ามเนื้อนะครับถ้าเกิดไม่มีการไม่สมดุลกันแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการซ่อมแซมครับ ร่างกายของเราจะต้องมีการซ่อมแซมถ้าเราซ่อมแซมไม่ได้เราต้องไปหาหมอ หรือว่าเราซ่อมแซมได้บางส่วนอีกบางส่วนเราซ่อมไม่ได้ติดนิสัยมาจนโตมันซ่อมไม่ได้มันก็ต้องไปหาหมอจิตแพทย์อะไรทำนองนี้นะครับหรือว่าจิตวิทยาทางการนักกอล์ฟไปนะครับทำนองนั้นนั่นแหละนะครับสิ่งพวกนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ พูดในภาวะที่เขาเรียกว่าควบคุมไม่ได้ ควบคุมได้นะครับควบคุมได้ก็จะมีคนรอบข้างคนในก๊วน สิ่งรอบข้างนะครับจะทำให้อารมณ์เราแปรปรวนและทำให้ heart rate เรา ไม่นิ่งไม่คงเส้นไม่คงวานะครับสิ่งพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้เราครับสามารถที่จะเรียนรู้ตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็เอาไปปรับใช้นะครับแล้วก็เอาไปลองทดสอบดูฝึกฟังเสียงใน ตัวเรา เสียงที่เกิดขึ้น กับเรา แล้วเราจะเอามันไปใช้ยังไงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นนะครับ เสียงที่เกิดขึ้นกับเรา มันจะต้องใส สว่างโปร่งกระจ่างสบายนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับการสวิงกอล์ฟมันก็จะสบายร่างกายไม่บาดเจ็บ muscle มันจะไม่ imbalance muscle มันก็จะมีความสมดุลนะครับฝึกซ้อมสบายสบายไม่เครียดมีการ recovery หรือว่ามีการ ฟื้นฟูร่างกายที่พอเหมาะพอเจาะมันก็จะทำให้การ load หรือว่าการฝึก มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการที่จะเพิ่มอะไรที่มันหนักๆในอนาคตมันก็จะง่ายขึ้นฉะนั้นเนี่ย ผมก็ยังเน้นอยู่เสมอว่า สวิงสบายๆอะไรนะ Lifetime Golf Swing เป็นคำตอบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ โอเคผ่านไล่มายาวแล้วครับก็อาจจะมีคนดูไม่เยอะนะครับว่าเรื่องนี้ก็มันไม่ได้ค่อยเกี่ยวกับเรื่องสวิงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นที่รู้กันว่าเรื่องสวิงเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องที่ไม่ใช่สวิงผมเลยจะมาพูดในสิ่งที่มันไม่ใช่สวิงบ่อยมากนะครับในช่วงนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็จะพูดในลักษณะของเหมือนเดิมเลยนะฮะเพราะสิ่งนี้นะครับวันนี้ที่ผมพูดเรื่องเสียงเนี่ย มันเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับจากวัตถุดิบที่ผมเคยบอกไปนะครับวัตถุดิบ 4 อย่างนะครับ ก็คือเรื่อง Momentum นะครับสวิง Momentum นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Footwork นะครับ ต่อมาเรื่องของ Swing Circle หรือ The Arc of Swing นะครับ แล้วก็จะมาเป็นเรื่องของ Core and Torque 4 เรื่องนี้นะครับมันทำให้ผมสร้างผลิตภัณฑ์มากมายเลยตอนนี้ผมก็มาไลฟ์เป็นตอนที่ 23 นะครับเฉพาะของ Monday Live นะครับไม่พูดถึงไลฟ์ในส่วนอย่างอื่นๆนะครับวันนี้ก็มาพูดในเสียงของเรื่องเสียงส่วนครั้งที่ 5 นะครับก็เป็นพูดถึงเรื่องของเสียงที่อยู่ภายในจิตใจนะครับเราจะอยู่กับมันยังไง เราจะ control มันยังไงเราควรจะเข้าใจตัวเองยังไง แล้วเราควรจะฝึกซ้อมกับมันยังไงนะครับสวิงไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยาก สวิงไม่ใช่เรื่องยากครับสวิงง่ายมากแต่ นี่สิครับ การที่สิ่งที่เราจะควบคุมมันได้เนี่ยอารมณ์และการเต้นของหัวใจเนี่ยถ้าเราฝึกดีๆ เราจะคุมมันได้ครับ นั่นเลยนะโอเคไลน์จบแล้วครับถ้ามีคำถามนะครับก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไงผมจะ มาย้อน คำถามให้ดูนะครับแล้วก็ในส่วนของการสวิงหรือว่าชิปการสร้างเสียงที่มาเกิดจากภายนอกนะครับมันมีผลต่อ ที่เกิดจากภายในถ้าภายในดีนะครับภายนอกก็จะดีเสียงที่เกิดขึ้นนะครับเสียงการชิปที่เกิดขึ้นตามนี้นะครับมันก็จะทำได้ดีมากขึ้นครับเดี๋ยวลองไปฟังดูนะครับ เสียงภายในดี เสียงภายนอก ก็จะดีไปด้วยครับ จะทำให้เราเกิดความคงเส้นคงวา รู้จักการออกแรง รู้จัก การใช้แรงนะครับ เสียงจากภายนอก นะครับ ที่บอกว่าควบคุมไม่ได้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับ เราฝึกไปดีๆเราก็จะควบคุมช็อต ที่มีเสียง เพราะๆอย่างเมื่อกี้นะครับได้อย่างง่ายดาย นะครับให้เราลองฝึกแล้วเราลองอยู่กับมัน รู้วิธีการที่จะทำให้มันอยู่กับเราหมายถึงว่าโซนนะครับจิตของเราเนี่ย ให้มัน ได้อย่างยืนยาวตลอด18หลุมหรือบางคนแข่งกัน4วันเนี่ยก็จะต้องอยู่กับมันถึง4วันเลยนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ในส่วนคำถามนะครับก็ลองเข้ามา สอบถามได้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้แล้วก็ผมจะพยายามหาข้อมูลแล้วก็ คำตอบให้นะครับจริงๆผมมีคลิปทำมา100 กว่าคลิปนะครับถ้าเกิดใครอยากจะ เขาเรียกว่าอะไร อยากจะให้ช่วยอะไรนะครับผมสามารถเอาคลิปวิดีโอมาร้อยเรียงให้เพื่อที่จะแก้ปัญหาจุดนั้นๆได้นะครับถ้าเราสามารถที่จะแก้จุดปัญหานั้นๆได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะรู้วิธีการ แล้วก็รู้สวิงของเราเองนะครับผมสนใจที่อยากจะให้ทุกคนนะเรียนรู้ความสามารถในการเคลื่อนไหวของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเทคนิคที่ชั้นสูงมันคืออะไรนะครับมันไม่ใช่ชั้นสูงหรอก ชั้นสูงที่สุดของการสวิงคือการเรียนรู้ การเข้าใจ การเคลื่อนไหวของตัวเองแล้วก็จับสัมผัสได้นะครับผมว่านั่นแหละคือชั้นสูงเทคนิคมันก็ มี108ครับ ก็ว่ากันแล้ว The Perfect Golf Swing ในโลกนี้มีไหมมีครับ ถ้าเราเจอโชคดีเจอมัน <laughs> มีครับมีมันอยู่ที่เราครับมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะครับ โอเควันนี้คงน่าจะไม่มีคำถามนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่สวิงนะครับผมก็จะพูดในเรื่องส่วนที่ไม่ใช่สวิงไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับเดี๋ยวมีวันไหนมีโอกาสก็จะมาพูดถึงเรื่องในการแก้สวิงบ้างนะครับในส่วนที่ ง่ายๆนะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกบอกดิว 2-3 อย่างก็สามารถที่จะนำเอาไปใช้ได้เลยนะครับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับงั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ